เสียงในหัวดังไป มันจะโดดเสร็จกี่โมงนะ มันจะโดนโหลดนานไปนะ แล้วก็ชอบนะโดนโหลดดูอะไรเนี่ย ยืนนะยืนนะยืนนะจะได้เห็น ยังไงครับ คิดถึงเลย ไม่เจอเลยฮัลโหลพี่นะ วันนี้หล่อไหม ได้เลย ฮะ หล่อกว่านี้ก็ยากเลยสิ นี่อันนี้สุดป้ายแล้วครับ มาประมาณนี้ฮะแต่ออกมาประมาณนี้ ได้อีกเหรอ ไม่ทันคาดหวัง นี่ตรงนู้นนี่ ครับครับ ไปต่อกันไหมครับเนี่ย ครับ รอเลย ครับ จะพยายามนะครับ ฮะ เดินชมไหม เจเจเดินสิ เดินสิอย่าทำผมค่อยเขว เดินเดิน อ๋อผมเดินเดินครับเดิน ผมแดงครับผม แต่ผมแดดก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีแป้งโบหน้า เอาลืมไปจบงานแล้วนี่ ได้ นะฮะขายเก่งคิดถึงทุกคนครับ ตื่นกันกี่โมงครับวันนี้ ตี 5มาจากที่ไหน โอ้โห ครับ มาตื่น8 โมง ตื่นเช้านะครับ ฮะ เช้าถือว่าเช้าไหม8 โมงเช้าอ่ะ ครับ นอนเยอะ นอนเยอะก็จะงงๆหน่อยแต่ถ้านอนน้อยจะ ดี ครับ ที่สุดเลย ฮะ โอ้ยชมยา ครับ ฮะ อ่ะไม่ใช่เหรอนึกว่าถาม
ต้องคิด
เกิดอะไรกัน
กไก่คควาย356กรุณาติดต่อที่รถของท่านด่วนเลยค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่คไก่
ไม่เหมือนเลย
หมายเลขทะเบียน
เออนี่คือไม่เหมือนเลย
ไก่คควาย356กรุณาติดต่อที่รถของท่านด่วนค่ะ
ตอนนั้นกินน้อยไงมันเลยเท่ขนาดนั้นนะ มันได้แวบเดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่เกิน2 วิ ท่าเดียวกัน ฮะอะไรนะฮะ อ๋อไม่เหมือนใช่ไหมไม่เหมือนใช่ไหมอันนี้อะไรครับ แล้ว อ๋อ รั่วแต่ละวัน ครับผม เรามาแอคท่าถ่ายกันไหมหรือ มีท่าไหนที่ อยากจะชมพิเศษไหมครับ โอ้ มายากเลยยิ้มอะไรนะ ยิ้มอะไรนะ พญานาคน้อย ต่อฮะอะไรไงต่อ บึ้นปาก ยิ้มพยานอะไรพญานาคน้อย ฮะ อยากกินกล้วย อ๋อฝั่งนี้ด้วย นึกว่าหิว ก็อะไรกินกล้วยกินกล้วยผมนึกว่าหิวหันไปอะไรนะ อ่ะ ฮะมันดีใช่ไหมท่าเมื่อกี้ ท่าต่อไป โอ้โหแย่เลยป่าเจไปเถอะยิ้มหัน อยากให้พี่หันได้ไหมมันยาก ยาก มันต้องเผลอพี่หันมันต้องเผลอ ยังไงท่าต้องเป็นยังไงพี่หันท่าต้อง เดินมาแล้วหันอ่ะ ชีเสิร์ฟ ขอช้าๆไง เอาช้าไปนะโอเค5 4 3 2เป็นไงจบแล้วเป็นไงจบแล้วตะลึงไปสิ จบแล้วเป็นไง นี่ เมื่อกี้ใครได้ดูไลฟ์บ้างครับ เป็นไงขายเก่งนะ คิดว่าลูกค้าเขาจะให้มาอีกไหม อะไรนะ ไม่ได้ยิน น่าจะต้องมาแล้วแหละ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปนะ ถ้ามีแรง นะครับผมอย่าลืมหาอะไรทานระหว่างทางนะครับ หาอะไรทานก่อนไม่ใช่หาอะไรทานระหว่างทาง หาอะไรทานก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกที่นึงนะครับผม ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับครับครับ ครับ มองหาอยู่แล้วไปคนเดียว หนาวหนาวตรงนี้หนาว แล้วพอเจอแม่อ๋ออุ่นใจ ครับ อ๋อเปล่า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 ครับ ครับไม่ได้บอกใครครับ บอกแม่แม่ไง จะได้อุ่นๆมาเจอกัน ครับเชื่อครับเชื่อขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เมื่อวานดูกันหรือยังครับ สนุกครับ แต่ยังมีมุมกล้องนะ อะไรนะ นิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเลยเนี่ยฟอร์มไม่รู้เรื่องด้วยเป็นไงฟอร์มไม่รู้เรื่องด้วยยังนิ่งยังนิ่งยังถ้าจะไม่รู้เรื่องจริงไม่เป็นไร แต่เดี๋ยว จะ อยากเห็นมุมกล้องแล้วใช่ไหม ได้ครับเดี๋ยว จะไปเร่งให้ เอ๊ะ EP 2เกาหลีดูยัง ยังอุ้ยหันแล้วหันแล้วหันแล้วเขาหันแล้ว เวียดนามนะเวียดนามเขาอยากเห็นในมุมกล้องนะอ่ะนิ่งนิ่งอ่ะนี่แอบยิ้มแอบยิ้มอ่ะแอบยิ้มแอบยิ้ม หันหลังหันหลังแต่เดี๋ยวมีแน่นอนครับมีแน่นอน ฮะ ไม่ต้องตัดแล้วมั้งเนี่ย ได้เหรอมันทำได้จริงๆเหรอ ที่ไหนที่ไหนเขาทำกัน เป็นที่แรก ไม่น่าดีเท่าไหร่ อันตรายจริงๆฮะ เป็นคนแรกที่แบบไม่ตัดเลยแบบยาวเลย ไม่เอาเพลงไม่เอาอะไรทั้งนั้น ดิบๆเลย ฟิลเตอร์ ไม่เอาด้วย มันจะ ฟิลเตอร์ไม่เอา แล้วถ้าแป้งมูฟอ่ะ เฮ้ยบ้าแล้วของดีอะดิ เมื่อกี้ฟิลเตอร์ไม่เอาเลยนะแต่ถ้าเป็นแป้งมูฟ แย่แล้วทีนี้แย่แล้ว น่าจะได้มาอีก <laughs> ได้เดี๋ยวจะเร่งให้นะครับเดี๋ยว ให้เจ๊ฝ้ายเร่งให้นะครับ ได้ดูกันแน่นอนนะฮะชื่อมาแล้วนะเจ๊อะไรนะ เจ๊ฝ้ายรับเรื่องนะ แอบยิ้มแอบยิ้ม ครับ อะไรนะฮะซิงโคน มาแล้วฮะเดี๋ยว photobook อ่านตามนะ เดี๋ยว photobook จะเปิดเดี๋ยวจองเร็วๆนี้รอติดตาม fan meet กดบัตรขอให้ได้อุ้ยเอาจริงๆนะ ผมขอบคุณครับ ผมได้คุยกับหลายๆคนทุกคนให้ผมแบบ อวยพรเรื่องได้บัตร ก็อวยพรตรงนี้เลยแล้วกันก็ขอให้ทุกคนได้บัตรโอ้ยกมือด้วย ขอให้ทุกคนได้บัตรนะครับขอให้ทุกคนเรามีความสุขด้วยกันขอให้ได้เจอกันในแฟนคอนเสิร์ต fan meet แม็กกี้บาสนะครับ สาธุสาธุ ไม่เอาไม่ปล่อยไม่ปล่อย บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เกตเหรอครับ แน่ อันนี้ สอดแนมอันนี้แนวสอดแนม มีครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดู แม็กกี้บาร์นี่ ไม่แน่ใจนะว่าเขามาหรือเปล่า ฮะ น่าจะงานทับซ้อน วิ่งไม่ทัน นะฮะแม็กคอนเสิร์ตแม็กกี้บาร์แต่อาจจะไม่มีแม็กกี้บาร์นะฮะ เพราะว่าจะมีแค่เกตนะฮะ อะไรอ่ะ เอาจริงๆเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีแม็กกี้บาร์สิใช่ไหม ถูก นะฮะก็ขอให้กดบัตรให้ทุกคน ครับสาธุสาธุได้เจอทุกคนนะจำหน้ามาแล้วนะ อะไรนะอะไรนะอ๋อ โอเคครับ ไม่ไปเหรอทำไมอ่ะ ฝากเพื่อนฝากไว้กดสิ ฝากผมกด โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเนี้ย มันทำเข้าเว็บเข้าอะไรยังไม่เป็นเลย ฝากผมกด โดนโหลดยาวเลยฮะ เซเว่น แล้วเราก็บอกเขาว่าอะไร หรอ Yes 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 แล้วทำไม ฝากผมไปให้พนักงาน กดอีกทีนึงทำไมไม่ไปกดเองทีเดียวจะได้ เอาดวงผม มีดวงผมหมดเลยทำไง ฮะ เอาผมได้ไปแล้ว ไม่คิดจะให้ผมเก็บไว้ใช้ในทางอื่นเลย มันยืมหมดเลย แหมจะยืมทีตอนถูกไม่เห็นมี70 30เลย ตอนถูกนี่ก็ดูดีแบบโพสกันใหญ่ ยิ้ม ไม่เห็นมีเลยในดิวอ่ะ ฮะ เอาวันนี้อ่ะ เอาอีกแล้วหาลงหาเลข ครับ3ตัวตรง เลย ฮะ โอ้โหตัวตรง ถ้าผมรู้ผมซื้อเลยผมซื้อเองก็ได้ ไม่แบ่งหรอก ฮะ แบ่งก็ได้แต่ไม่ได้รู้จะแบ่งยังไงนะสิ3ตัวเหรอ นี่3ตัววันนี้ เฮ้ยส่งสัญญาณเหรอ ยังไงอะ ทำยังไงอะ แอบชูอย่างเงี้ยเหรอจิ๊บอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็คือเอาไปตีกันเอง แล้วถ้าอันนี้อะไร นี่สองเหรอสองสาม เป็นสองสองสามไปได้ อ๋อนี่สามนี่สอง เก่งเนาะ นี่ mini heart ไม่ ให้นี่คือไม่ไปตีกันทุกงวดเลยเหรอ อะไรอันนี้ ไม่ใช่1 2 2 1 2 2ให้มันแยกกันอยู่ เอาแล้วเอาแล้ว มาอันนี้ยังไง ศูนย์ มีให้ทั้งหมดอันนี้ เริ่มมีเยอะละ เริ่มมีเยอะเลือกไม่ถูกละเขาขอมาสาม เลขเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่แม่ก็ไปตีกันเองไง เออมีวิธีนี่ นะฮะ หายคิดถึงหรือยัง ไปแล้วนะ หายคิดถึงยังครับ นี่รักครับบารักทุกคนครับบารักทุกคนครับ บารัก ครับผมครับครับรักตรงนั้นเหมือนกันนะครับรักครับ ครับครับ รักทุกคนนะครับ ครับ รักข้างบนนะครับรักข้างบน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รักทุกคนครับรักทุกคนครับ ครับผม เย้ น่ารักมากพี่เขาครับ เย้ ไม่มีอะไรครับเหมือนมาดูแบบหมีแพนด้ากิ้งไปกิ้งมาครับผมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะครับผมฮะ อ๋อเป็น photobook ใช่ไหม ใช่ที่ทำจากรูปฟิล์ม ใช่เป็นกล้องฟิล์มผมเองที่ถ่าย เก็บ ก็เหมือนกันเลยแต่จะคนละไซส์ ก็ใช่เป็น photobook เหมือนกันแต่จะเป็นภาพฟิล์มทั้งหมด ก็อะไรนะครับ อาจจะมีการ ยุกยิกนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย detail นะฮะก็ปรับเปลี่ยนบ้างนะฮะ เล็กน้อยเล็กน้อยครับแต่ว่าสำคัญคือจะเป็นภาพบรรยากาศ ข้างหลังเวทีครับผมแล้วก็ ใช่ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิด ระหว่างการถ่ายทำแล้วก็ เบื้องหลังแล้วก็รูปที่สวยที่ได้จากกล้องฟิล์ม แล้วก็วันงาน ทุกอย่างจะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับผมก็คือเหมือนกับ ผมอยากทำไว้เป็นความทรงจำเพราะฟิล์มมันทำให้รู้สึกคิดถึง วันหนึ่งผมมาเปิดดูผมก็จะรู้สึกว่าวันนี้เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ชวนคิดถึงมากกว่ารูปที่เป็นดิจิตอล ใช่เพราะว่าฟิล์มมันก็ขึ้นชื่อเรื่องแบบภาพความทรงจำอยู่แล้ว ก็เลยอยากทำเป็น photobook ฟิล์ม special สำหรับ 800 ท่านนะครับผม แล้วก็ทุกเล่มจะมี run number นะครับ ก็จะมีหมายเลขของเล่มเลย ครับผมประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ผลิตซ้ำ800 คือ 800สำหรับคนที่เข้างานจริงๆครับถ้าใครที่ไม่ได้เข้างาน ลอง ถ้าคนที่ไม่ได้เข้างานแล้วก็อยากได้ ลองถามเพื่อนดูนะครับ ว่าใครมีเลขมีบัตร มี 800 เท่านั้นครับเพราะว่าตั้งใจจริงๆใครที่มา fan meet ไอ้ fansign ครั้งนั้นแล้วก็ทุกอย่างมันเกิดใน fansign เนาะเราก็อยากให้ตรงนี้มันเป็นแบบ สำหรับคนที่มา fansign แต่ ก็ลองถามเพื่อนๆดู เผื่อใครเขายังไม่พร้อม แต่เราพร้อม เรา standby รอไว้เสมอนะฮะ ครับ ไม่มีเพื่อน ลองหาแม่ดูนะฮะในด้อมมีแม่เยอะเลยนะฮะท่านอาวุโสมี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังเต่งตึงยังฟีดอยู่ ยังแข็งแรง อย่าพูดอย่างนั้นว่าแม่ไม่มีไม่มีเลยไม่มี ครับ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  ฮะ จองเดือนไหนเอ้า เดือนนี้เดือนนี้ อะ อะไรนะ เปิดพีนานไหมจริงๆแล้วคือเปิดหมายถึง photobook อะครับจริงๆก็คือใครที่มีเลขบัตรอะครับ อ๋อนานไหมเหรอ ก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ฮะ ได้ได้ บอกแล้วไงฮะ ขอสิ้นเดือนไง เปิด โอ้ กะเปิดเป็นเดือนอยู่ไหม อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนี้ครับ สำหรับผม ซีโค้ดยังได้ มีกันหรือยังครับ มีแล้ว ฮะ ยังไม่มี อ๋อเดี๋ยวขอปรึกษาทาง ทีม มีสองคน ใช่ จริงๆใช่มีสองคนครับ มอบเลย ก็มีสองคนมีพี่บาสกับพี่แม็กครับ ก็เดี๋ยวขอปรึกษาทีมก่อนนะครับ ว่าจะเปิดก็คือยังไงนะอยากได้กันอีกหรือว่ายังไง เอาเปิดนานกว่านี้หน่อย เปิดนาน ได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอปรึกษาทีมแล้วเดี๋ยวรีบมาแจ้งนะครับผม เดี๋ยวรีบมาแจ้งให้ท่านทราบนะครับ อยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวผมขอปรึกษาทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะฮะมีอันไหนนะฮะมีเรื่องสาย เปิด ลดราคา ฮะ ลดแลกแจกแถม เดี๋ยวรับเรื่องไว้นะแล้วเดี๋ยวไปคุยกับทีม ครับ ผ่อนด้วย มีระบบผ่อนกันแล้วนะฮะผ่อนเสื้อกันแล้วนะ มีใส่โค้ดด้วยนะ ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ ครับ ออกมาไลฟ์ขายด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะได้ก็เดี๋ยวคิดว่า เบื้องต้นคือปรึกษาทีมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องไซส์เดี๋ยวผมจะ ลองทำเดี๋ยวทำ size chart ขึ้นมาแล้วก็ ฮะก็เดี๋ยวเพิ่มใช่ก็เดี๋ยวเพิ่มแล้วเดี๋ยวทำขึ้นมาใหม่ ฮะ เปิดหลังกดบัตรมีดได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกไปบอกทีมก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ขออนุญาตไปบอก ได้เดี๋ยวผมจัดการโทรหาทีมเดี๋ยวผมวอบอก แป๊บนึงนะ ฮัลโหลพี่ฮัลโหลอะไร นะฮะโอเคฮะวันนี้หอมปากหอมคอนะครับขอบคุณที่มาหากันขอบคุณที่มีความสุขนะครับขอบคุณครับขอบคุณแอมเบอรี่ด้วยครับที่ให้มาเจอแม่ๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ดูน้องบาสขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ งานนี้งานต่อไปเจ้า ค่อยๆเดินกันเด้อ ฮะ3แอค กระเป๋าหายจริง